ยุคสมัยเปลี่ยนไปเทคโนโลยีเปลี่ยนทำให้คนเปลี่ยนทำให้พฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยเปลี่ยนไปด้วย Inbound Marketing Original มันคือว่าด้วยการสร้างสรรค์ซึ่งเนื้อหาที่เป็นประโยชน์หรือคอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์กับกลุ่มเป้าหมายของคุณนะครับตอบโจทย์ให้กับลูกค้านะครับเพื่อให้เกิดดึงดูดคนเข้ามาหาเรา Inbound Marketing เนี่ยจะเป็น Marketing ที่ผู้บริโภคเป็นจุดศูนย์กลางยิ่งทำผ่านไปมันยิ่งเติบโตขึ้น แล้วมันก็จะสะสมแล้วก็ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเป็นพวก traditional หรือ outbound marketing เนี่ยนะครับมันจะขึ้นอยู่กับการลงทุน ทำความเข้าใจเรื่อง inbound marketing กันให้ถ่องแท้ว่าจริงๆ แล้วมันคืออะไรครับ แล้วก็หลังจากจบผมอยากให้ทุกคนตอบคำถามของตัวเองให้ได้ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ marketing ที่คุณทำอยู่ business ที่คุณทำอยู่เนี่ยเหมาะสมกับการทำ inbound marketing หรือไม่ หรือว่าสามารถเอาส่วนไหนไป adapt กับการทำ marketing ออนไลน์หรือทำธุรกิจของคุณ สามารถ adapt ไปกับการที่เราทำตัว advertising อยู่แล้วในปัจจุบัน